คำถามข้อที่ 4 โอ้โห เป็นคำถามที่พอเหมาะพอเจาะกับช่วงเวลาที่กำลังเดือดร้อนๆกันตอนนี้นะครับพรรคของท่านมีจุดยืน <laughs> ที่จะไม่จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับใคร 2 นาทีคนที่ยังเหลืออยู่คือดร.ชาติชายใช่ไหมครับ 2นาทีครับสำหรับชาติไทยพัฒนาเชิญครับ
ใช่ครับ
ครับผมว่าอันนี้ก็คือจุดแข็งของพรรคเรานะครับ ที่เราคิดว่าความแตกแยกมันควรหมดไป นักการเมืองรุ่นใหม่ควรจะรู้จักในการบริหารจัดการประเทศให้ก้าวไปข้างหน้านะครับ ดังนั้นเรา ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกว่าจะอยู่ข้างไหน แต่เราต้องเลือกว่านโยบายใครดี แล้วก็สามารถปฏิบัติแล้วแก้ปัญหาประเทศชาติเราได้นะครับ จริงๆประเทศเรามีปัญหามากมายตอนนี้นะครับ ไม่มีเวลาที่จะทะเลาะกันนะครับ แล้วก็ไม่อยากเห็นนักการเมืองรุ่นเก่าๆที่ยังใช้วิธีในการทะเลาะกัน ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะฟังแล้วก็ให้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่ดีเราก็ควรจะสนับสนุน นโยบายที่ไม่ดีเราก็ควรจะติติง ดังนั้นการร่วมกับรัฐบาลพรรคใดก็แล้วแต่ก็ฟังเสียงประชาชน ประชาชนเลือกใครเป็นเสียงข้างมาก เราก็จะร่วมกับพรรคนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเสียงข้างน้อยเราก็จะไม่ร่วม ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าในการที่เราเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ใหญ่นักนะครับ แล้วเราก็มีจุดยืนที่ชัดเจน ท่านจะเห็นว่าพรรคชาติไทยพัฒนาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานอย่างเต็มที่เรา แสดงผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็จะไม่ไปทะเลาะกับใคร เพราะว่าอันนั้นเนี่ยไม่ใช่ประโยชน์ของประชาชน ประโยชน์ของประชาชนคือจะทำอะไรเพื่อประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดในการที่เรามีรัฐบาลที่ดี ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยเขามีนโยบายที่ดี แต่จะปฏิบัติได้หรือไม่ ถ้าเลือกพรรคเรานะครับ เราเชื่อว่าเราปฏิบัติได้ และเราก็มีโอกาสที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นรัฐบาล และก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศ เพื่อแก้ปัญหาสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าปัญหาความยากจน ปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 หรือเรื่องของการที่ปากท้องของประชาชนที่ยังต้องรอการแก้ไขของประชาชน ไม่มีเวลาทะเลาะกันแล้วครับ ขอบคุณครับ
คนที่จะมา DEBATE ครับพี่โอครับ
ชัดเจนครับ คนที่จะมา DEBATE ก็คนสุดท้ายเช่นกันนะครับ นั่นคือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาจากก้าวไกลครับ
จุดยืนเรื่องรัฐบาลครับร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครครับ
ครับก็ชัดเจนครับถามตั้งแต่หัวหน้าพรรคสมาชิกพรรคสสพรรคจนไปถึงรปภ.ที่หน้าตึกก้าวไกล เราไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคทหารจำแลงรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐอย่างแน่นอน นะครับเพราะเราชัดเจนว่า ไม่ว่าคุณจะปลอมตัวแฝงตัวมาเป็นอะไรก็ตามปัญหาของประเทศหลักๆตอนนี้ที่แก้ไขไม่ได้ล้วนแล้วแต่มาจากความสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร ผมพูดด้วยความจริงใจที่สุดนะครับ มันก็แบบเดียวกับที่เราจะสร้างประชาธิปไตยเต็มใบได้ยังไงถ้าเราจะสร้างประชาธิปไตยเต็มใบได้มีทางเดียวเท่านั้นคือเราต้องเลือกพรรคการเมืองที่มีเจตจำนงในการ เลือกตั้งสสรมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเท่านั้นและผมไม่เชื่อว่าพรรคที่เป็นพรรคทหารจำแลงจะมาร่วมมือใน mission นี้กับพวกเราได้ครับขอบคุณครับ
ทีมถ่ายทอดสดจับภาพคู่อีกแล้วครับพี่โอครับ
พาดพิงครับคุณชัยวุฒิบอกว่าผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับเชิญครับ
พาดพิงเพราะหัวหน้าพรรคเป็นอดีตผบ.ทบ.นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นทหารแล้วนะครับเกษียณแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมเท่าที่ผมทำงานการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้มีทหาร ที่รับราชการอยู่มายุ่งเกี่ยวการเมืองนะฮะก็มีแต่อดีตนายทหารอดีตข้าราชการ แต่ว่าผมก็เรียนว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับเราการเลือกตั้งก็ตรงไปตรงมาไม่มีใครเอาเปรียบใครอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากให้อยู่บนโลกความเป็นจริงนะครับอย่าพูดอะไรที่มันไกลเกินไปอย่างเมื่อกี้บางทีพูดว่าต้องไปคุยกับรัฐบาลพม่าหรือประเทศเพื่อนบ้านให้อะไรนะลดการเผา มันก็คุยกันครับรัฐบาลก็คุยกันตลอดแต่ว่าทุกประเทศเขาก็มีข้อจำกัดในการทำงานนะครับเพราะว่า
ครับ
พอเราก็มีไม่เขาก็มีไม่เขาก็มีปัญหาเรื่องชนกลุ่มน้อยเข้าไปควบคุมไม่ได้แล้วถ้าส่งพวกคุณไปคุยคุณคิดว่าเขาจะคุยคุณได้รู้เรื่องไหมมันก็แก้ไม่ได้เหมือนกันแหละ
ครับเอาละครับ ขอบคุณครับคุณชัยวุฒิ
มันอยู่กับโลกความเป็นจริงไม่ใช่ไปพูดอะไรก็ด่าด่าด่าไม่ดีโน่นก็ไม่ดีไปทำเองทีมก็ทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยว คุณออกแป๊บหนึ่งครับทางเสหิมีไหมครับพี่โอครับทางเสหิมีอีกไหม
เสรีบอกว่าขอใช้สิทธิ์ครับ
สั้นๆนะครับ
ครับก็ ต้องชื่นชมนะครับกับ พรรคของคนรุ่นใหม่นะครับที่ประกาศจำนวนชัดเจนนะครับแต่ขออนุญาตนำเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่า ขออนุญาตครับท่านครับ พรรคทหารจำแรงนะผมไม่รู้ว่าพรรคไหนเพราะพรรคผมเนี่ยท่านพิรพันธ์สารีรัฐวิภาสเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านเล่นการเมืองมาก่อนที่ท่านผู้ DEBATE เมื่อกี้จะเล่นการเมืองอีกนะครับท่านเล่นการเมืองนานแล้วก็อยู่ในระบอบประชาธิปไตยมาตลอดนะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองครับ การพูดถึงเรื่องของผมเป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วงที่บอกว่าแค่ปัญหาปุ่นหมอดพันเนี่ย จะต้องประเทศเราจะต้องแข็งกร้าวนะครับตั้งโต๊ะเจรจาไม่ต้องกลัวใครแม้แต่ประเทศจีนท่านครับขออนุญาตครับปัญหาปุ่นหมอกควันเนี่ยนะครับอย่าไปแข็งก้าวขนาดนั้นเลยครับถ้าท่านอยากรู้ว่าแข็งก้าวกับจีนเป็นยังไงก็ดูไต้หวันเป็นตัวอย่างนะครับอันที่สามนะครับขออนุญาตนิดเดียวครับพี่ครับ
ครับ เอาละครับ ครับ
นิดเดียวนะ
สั้นๆครับสั้นๆ
อีกนิดเดียวเลยครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้ท่านเอกประยุทธ์เข้ามานะครับ ท่านไม่ใช่สาเหตุของการทำให้เกิดรัฐประหารนะครับ ท่านเข้ามาแก้ปัญหานะครับ เพราะถ้าท่านไม่เข้ามาวันนั้นประเทศเราอาจจะนองเลือดนะครับเพราะมีการใช้อาวุธสงครามยิงฝ่ายตรงข้ามล้มตายรายวันนะครับ
โอเคครับ
พี่โอครับทีมงานแจ้งว่าเวลาจะหมดแล้วผมให้พี่โอตัดสินใจดีกว่าครับ
เวลาจะหมดแล้วครับเอา เราให้สิทธิพาดพิงเมื่อกี้โต้กันไปที่ก้าวไกลครับ
สั้นๆนะสั้นๆนะเพราะเดี๋ยวจะได้ทิ้งท้ายคนละ1 นาทีแล้วครับ
อ่ะ
ครับผมว่าสิ่งที่รัฐมนตรีคิดเรื่องความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงตอนนี้คนไทยเขารู้กันหมดแล้วครับว่า8 ปีที่ผ่านมาการรัฐประหารและการสืบทอดอำนาจทำให้ประเทศถอยหลังไปขนาดไหนและความเป็นจริงก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนสูงที่สุดจะเป็นผู้นำประเทศที่กล้าชนกับปัญหาที่ต้นตอไม่ซุกปัญหาไว้ใต้พรมโดยอ้างการก้าวข้ามการขัดแย้งที่ตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมาครับขอบคุณครับ
โอเคครับเอาพี่ปุ่น
พี่ปุ่นครับพี่ปุ่นอ่ะ
ครับ
ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนะครับเมื่อกี้มีคำว่าอดีตทหารเข้าสู่การเมืองครับที่ถูกต้องคือคุณควรจะลาออกจากราชการแล้วลงมาสมัครรับเลือกตั้งสสและให้ได้เป็นสสครับ ถ้าคุณฉีกรัฐธรรมนูญคุณฉีกประชาธิปไตยไปปล้นอำนาจเข้ามาแล้วคุณเข้าสู่อำนาจแล้วก็ฝังรากลึกไปในทุกองค์กรอิสระแบบนี้แล้วมาบอกว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งในขณะที่คุณได้เปรียบเขาทุกประตูเนี่ยผมว่าแบบนี้ไม่ใช่นะครับมันคือการฟาดความขัดแย้งมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เปลี่ยนใหม่และสื่อสารไปยังรุ่นพี่รุ่นน้องทหารครับว่าอย่าไปทำแบบนี้ให้เข้ามาตามระบบครับ
เดี๋ยว เอาอย่างนี้
นี่ฝากไปถึงโน่นเอาคุณอรรถวิทย์ล่ะ
พี่โอครับ เหตุแห่งความขัดแย้งของสองฝ่ายมันต้องไม่ใช่เหตุแห่งการปฏิวัติครับ ต้องไม่ใช่ครับ เขาทะเลาะกันสองฝ่าย ไม่ใช่เหตุแห่งการปฏิวัติในสหรัฐอเมริกาเวลามีปัญหาเขาก็มีปัญหาทะเลาะกันสองฝ่ายก็ผมไม่เคยเห็นในอเมริกามันปฏิวัตินี่ครับ ทหารเขามาเคลียร์แล้วเขาก็กลับกอง เคลียร์เสร็จเขาก็กลับไอ้ของเราเคลียร์เสร็จไม่กลับ
<laughs> เอาละมีคน
พี่โอผมแจ้งนิดนึงได้สัญญาณมาจากเวที
ครับ
ต่อเวลาให้อีกเล็กน้อย
เนื่องจากมีประเด็นคู่ขัดแย้งกันอยู่เนี่ยเสหิถูกลุมอยู่ตอนนี้เสหิเอาใช้สิทธิพาดพิงผมให้เวลาเลย
จะ ได้เคลียร์ใจให้จบคำถามนี้เรื่องไม่ตั้งรัฐบาลกับใครยังไงฮะ
ครับจริงๆที่ผมนำเรียนนะว่าจะตั้งรัฐบาลกับใครนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่ผมนำเรียนย้อนกลับไปว่ามีการกล่าวหามากเหลือเกินนะครับปัญหาความขัดแย้งวันนั้นเนี่ยนะครับมันนำไปสู่การใช้ความรุนแรงนะครับพี่น้องประชาชนที่เห็นตรงข้ามกันนั้นเหมือนใช้อาวุธสงครามนะครับทำร้ายกันบาดเจ็บล้มตายรายวันนะครับอำนาจรัฐไม่สามารถบริหารประเทศได้ไม่มีหลักนิติรัฐนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตำรวจไม่สามารถใช้กฎหมายได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเปิดให้มีการเจรจากันแล้วหลายรอบนะครับที่สโมสรทัพบกนะครับก็ไม่สามารถจะตกลงกันได้นะครับประเทศชาติก็ถึงจุดสู่ทางตันนะครับก็ต้องใช้วิธีทางสุดท้ายเป็นทางออกเพื่อรักษาความสงบของประเทศชาติหลังจากนั้นก็สู่กระบวนการปกตินะครับเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะครับพรรคของพวกท่านนะครับ ท่านที่โบกมือก็มาลงเลือกตั้งด้วยนะครับก็ได้เสียงไปนะครับก็เป็นจำนวนที่มากโขอยู่นะครับการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นระบบของเรื่องรัฐสภานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะฉะนั้น การรัฐปฏิวัติแล้วนะครับรัฐประหารแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเข้าสู่ระบบสู่ความสงบ และก็สู่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ ขอเรียนว่ารัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่มา 4 ปีนั้นอยู่มาตามระบอบประชาธิปไตยนะครับไปตามรัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งได้รับการประชามติมาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณจุลพันธ์ก่อนคุณจุลพันธ์ยกมือแป๊บหนึ่งคุณจุลพันธ์ก่อนฮะ
โอเค 30 วิครับ
คือ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่โดนกระทำนะครับพวกผมเนี่ยโดนเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารมันไม่มีเหตุผลใดๆที่จะเพียงพอที่จะให้ทหารเนี่ยดำเนินการปฏิวัติรัฐประหารมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้และน่ารังเกียจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจะยกอ้างเหตุผลใดๆก็ตามผมว่าเราไม่ต้องถกกันตรงนี้แล้วเพราะประชาชนรู้ ชาวบ้านเขารู้หมดครับว่าเกิดอะไรขึ้นคุณปฏิวัติทำไมคุณวางแผนกับใครมาและจนวันนี้ทำให้ประเทศชาติเสียหายไปเท่าไหร่ในรอบ8ปีที่ผ่านมาผมว่าประชาชนรู้และตัดสินผ่านการเลือกตั้งครับ
ครับ30 วินาทีอ่ะพี่โอ
พี่โออ่ะ
บอกว่าขอพาดพิง
คือมีพูดบอกว่าไม่เห็นด้วยการก้าวข้ามความขัดแย้งเพราะเราเป็นผู้ขัดแย้งก็เรียนว่าเราตั้งใจจะทำงานเพื่อให้ประสานกันได้จริงๆครับถึงไม่เคยบอกว่าจับมือกับใครจะไม่ร่วมใครเพราะเราคิดว่าเราคุยกันที่อุดมการณ์อยู่แนวทางการทำงานนะครับที่ผมอยากถามกับทุกคนมากกว่าว่าใครจะจับมือกับพรรคก้าวไกลบ้างดีกว่า พรรคฟ้าเดียวกันจำแรง มันมีพรรคที่มีกลุ่มทุนจึงรุ่งเรืองกิจสนับสนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ดูหนังมันมีก็มีปัญหาเหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวขอทิ้งคำถามนี้ไว้
ทำไมต้องถามพรรคอื่นพรรคเดียวอ่ะ
ให้คุณอรรถวิทย์นิดเดียวอ่ะเชิญครับ
ผมบอกนิดเดียวนะครับผมย้ำอีกครั้งนะแล้วผมกลัวว่าจะเข้าใจผิดกันเลยนะครับ ผมเป็นคนที่เคยเป่านกหวีด แล้วผมเป่าทำไมรู้ไหมพี่นี่ด้วยความเคารพนะพี่นะผมไม่เห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรมล้างผิดคนโกงนะ แต่ผมไม่เคยเรียกคนมาปฏิวัติแล้วก็ไม่ควรออกมาด้วยเรื่องปฏิวัติถึงเวลากลับต้องกลับบ้าน ประชาธิปไตยมันจะเดินต่อไปให้เขาเดิน
อ่ะ
ผมเป็นคนชัดนะ เวลาเราสู้กับอะไรเราสู้สิ่งที่เราชัดเจนนะครับผมตอบแบบนี้ครับขอบคุณครับ
เอาละครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เอาอนุญาตด้วยนะครับ
ก่อนจะกลับไปที่เสหิขอคุณจุลพันธ์กับคุณปฏิพัฒน์สั้นๆนะสั้นๆนะเชิญครับอ่ะ
พอดี
ที่คุณพี่โอถามว่าจะจับกับก้าวไกลไหม
มีคำถามในเรื่องของจับกับใครไม่จับกับใครนะครับพรรคเพื่อไทยเราเดินหน้าที่จะชนะการเลือกตั้งได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วจึงมาพิจารณาส่วนจะจับกับใครนั้นเนี่ย แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยพูดชัดเจนแล้วนะครับหนึ่งพรรคที่มามีส่วนร่วมในการปฏิวัติรัฐประหารคือพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐเราไม่สามารถเดินด้วยกันได้นะครับ ชัดเจนนะครับ
ครับชัดเจนครับเอาก้าวไกลครับหมออ๋อง
คุณปฏิพัฒน์เอาสั้นๆ
ครับก็อยากจะเรียนให้ ทางท่านรัฐมนตรีสบายใจนะครับเพราะเราไม่ได้กังวลเลยว่าใครจะจับมือกับเราไม่จับมือกับเราหน้าที่ของเราคือให้ประชาชนตัดสินว่าการที่พรรคก้าวไกลจะเข้าไป ได้รับอำนาจจากประชาชนและสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นและผมแถมให้อีกอันหนึ่งครับไม่ใช่ที่เราจะเข้าไปบริหารประเทศเท่านั้นแต่เราจะต้องเอาผิดคนที่ทำรัฐประหารและทำให้รัฐประหารปี 57 เป็นโมฆะด้วยครับขอบคุณครับ
เอาชัดเจนคราวนี้เสหิครับท่านมีเวลา ในการที่จะชี้แจงครับจากการพาดพิงครับ
ครับก็ ผมก็ไม่รู้ฮะอยู่บนเวทีทั้งคู่บอกแล้วทำไมวันนั้นท่านไม่คุยกันให้เรียบร้อยอะครับปล่อยเขาบริหารบ้านบริหารเมืองไปให้มันเรียบร้อยนะครับถ้าคุยให้เรียบร้อยเขาบริหารบ้านเมืองเรียบร้อยมันก็ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรอกครับชาวบ้านไม่ต้องล้มตายนะครับไม่ต้องมีการมายิงกันฆ่าฟันกันนะครับเราทหารเขาคงไม่ต้องออกมานะครับเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้มายึดถือไว้นานนะครับเขาก็รีบเข้าสู่ระบบนะครับมีการตั้งสสรอะไรต่างๆขึ้นมารัฐธรรมนูญนะครับเมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วมีกติกาเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยให้มีการเลือกตั้งครับ
ขอบคุณครับเอาละเสหิก็ชี้แจงไปแล้ว คุณนราพัฒน์บอกว่าถูกพาดพิง
อ่า
ไม่พาดพิงแต่เห็นว่าตอบคำถามว่าจับกับใครไม่จับกับใคร ผมบอกว่ามันเลิกนะครับ ความทะเลาะเบาะแว้งผมจะจับกับคนที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจกับผมครับ
โอเคครับชัดเจนครับโอ้ยวันนี้เวที
หมดไหม
DEBATE อนาคตประเทศไทยเรา นับถอยหลังวันพิพากษาเนี่ยละอุมากกว่าอากาศอีกครับ
พี่ ได้สัญญาณมาอีกแล้วพี่โอบอกว่าเอาให้เคลียร์ให้จบกับเรื่องนี้นะยังมีใครอีกไหมที่จะเคลียร์เรื่องนี้จับกับใครไม่จับกับใครเรื่องราวเดิมๆตอนปี5
ครับ เอา
จก57
จุลพันธ์เมื่อกี้ยกอยู่2
อ่ะ
รอบแล้ว
อ๋อไม่มีอะไรนะครับคือเมื่อสักครู่เสหิท่านบอกว่าก็เข้ามาแล้วก็รีบออก9 ปีแล้วนะครับ ช่วงชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะครับ ครับผมก็แค่นี้แหละครับผม
โอเคคุณแค่นั้นเสหิบอกว่าคุณแค่นั้นผม ขอหน่อย
ครับ ขอโทษนะครับ เผด็จการครับขออนุญาตคราวที่แล้วสมัยนั้นท่านเป็นสสป่ะครับ เผด็จการมีสสไหมครับท่าน คราวนั้นแหละครับท่านเป็นสสมา4 ปีแล้ว4 ปีที่ผ่านมาเป็นเผด็จการเหรอครับ
เป็นการสืบทอดอำนาจครับใช้คำนี้ดีกว่า
อ๋อนี่เป็นการตอบคำถามซึ่งกันและกัน
นะครับ เป็นการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเผด็จการครับยืนยัน
ขออนุญาตนะครับท่านรัฐธรรมนูญปี 60 นั่นนะผ่านการประชามติมาเรียบร้อยแล้วท่านเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยนะครับ แล้วท่านเองก็พยายามวิ่งจัดตั้งรัฐบาลนะครับเพียงแต่ท่านจัดตั้งไม่ได้แพ้เขาก็ต้องยอมรับฮะเสียงเดียวชนะก็ต้องเขาเป็นรัฐบาลครับท่านครับขออนุญาตครับ
เอาคุณจุลพันธ์เอา
คุณจุลพันธ์
การประชามติของรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยนะครับมีพี่น้องประชาชนรวมถึงนักการเมืองในพรรคเพื่อไทยด้วยถูกดำเนินคดีถูกจับขัง 20 กว่าวัน คนหนึ่งคือสสกุ้งครับยังเป็นโรคที่มีความเกี่ยวเนื่องกับการที่โดนจับขัง 21 วันมาจนถึงวันนี้นะครับมันเป็นการประชามติที่ไม่มีความไม่มีนิติรัฐไม่นิติธรรมไม่มีความเป็นธรรมและมันก็เป็นผลพวงซึ่งสืบทอดต่อมาว่าสุดท้ายแล้วเราจึงได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกมาถึง 9 ปีมาถึงวันนี้ครับ
ครับ
จบไหม
พี่ยังไม่จบขอพาดพิงหน่อย
ขออนุญาตนะครับกฎหมายเนี่ยบังคับใช้ทั่วไป นะครับบังคับใช้ทั่วไปถ้าเขาสั่งว่าห้ามชกใต้เข็มขัด แต่ถ้ามีคนบางคนชกใต้เข็มขัดอ่ะกรรมการก็จับแพ้ฟาวไปเท่านั้นแหละครับนะครับเป็นธรรมชาตินะครับท่านครับประชาธิปไตยนะครับแพ้เสียงเดียวคือแพ้นะครับท่านสอบเขาเมื่อก่อนนี้เราสอบกันใช่ไหม50 คะแนนถ้าท่านสอบได้49 คะแนนก็คือต้องตกฮะท่านอย่าไปด่าอาจารย์อย่าไปด่าครูอย่าไปด่าระเบียบครับ
ไม่จบไม่จบพี่โอ
ไม่จบไม่จบครับเอาคุณจุลพันธ์
ก็ พยายามจะใช้ตรรกะเดียวกับท่านหิมาลัยนะครับก็กติกานี้เนี่ยมันวิ่ง100 เมตรแล้วพลเอกประยุทธ์ไปรอที่เส้น50อ่ะ
ขออนุญาตนะครับท่านถ้ากติกานี้วิ่งเลยเวียนอยู่รอที่หน้า10ผมจำได้ว่าหลังเลือกตั้งนั้นนะผมก็จำได้ว่าพรรคของท่านน่ะก็วิ่งเจ้นจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับแล้วถ้ามันวิ่งไม่ทันจะวิ่งกันทำไมอะครับจะวิ่งตามเขาไปทำไม ก็ปล่อยเขาไปเลยดีกว่าครับ